กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ออกหน่วยเคลื่อนที่รับบริจาคเลือดพนักงานเทศบาลนครเกาะสมุย เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในห้องประชุมเพชรสมุย เทศบาลนครเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย โดยนางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้นำสมาชิกกิ่งกาชาดร่วมกับกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ โรงพยาบาลเกาะสมุย ออกหน่วยเคลื่อนที่รับบริจาค โดยนายรามเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นำข้าราชการและพนักงานเทศบาลนครเกาะสมุย ร่วมบริจาคเลือด การออกหน่วยรับบริจาคเลือดของกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้ปฏิบัติตามโครงการบริจาคเลือดและอวัยวะ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง ยูนิต ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้การออกหน่วยรับบริจาคเลือดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ทั้งนี้ด้วยโรงพยาบาลเกาะสมุย เป็นศูนย์กลางด้านสุขภาพของอ่าวไทย ทำให้ผู้ที่เจ็บป่วยและต้องเข้ารับการรักษาอาการเจ็บป่วย จึงจำเป็นต้องสำรองเลือดเพื่อใช้ช่วยชีวิตเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้เลือดที่มีอยู่ไม่เพียงพอต่อการใช้ ดังนั้นเพื่อให้เลือดยังคงมีสำรองในคลังของธนาคารเลือด โรงพยาบาลเกาะสมุย กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย จึงได้ร่วมกับโรงพยาบาลเกาะสมุย ออกหน่วยรับบริจาคเลือดเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเกาะสมุยในครั้งนี้ สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน